สวัสดีครับ ผมอาจารย์ Koomkar จากช่อง Koomkar Gaming นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Resident Evil 4 Remake นะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการฆ่าตัวเลื่อย 2 ตัวสำหรับคนที่เล่นรอบแรกนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาจัดการป้าคนแรกก่อนนะครับ ที่อยู่ทางด้านขวามือนี่นะครับ รอให้ป้าเดินเข้ามาในซอยนี้ เราก็ฆ่าป้าได้ทันทีเลยนะครับ แล้วก็วิ่งมาเก็บของตรงนี้ครับ วิ่งมาเก็บของให้หมดนะครับ เผื่อเราโชคดีได้ระเบิดได้กระสุนนะครับ แล้วก็มาเข้าบ้านหลังนี้ครับ เก็บของครับ โดดออกไปครับ แล้ววิ่งอ้อมมาด้านหลังครับ เก็บของอีกทีหนึ่งแล้วเราจะไปอีกเส้นหนึ่งครับ แล้วก็เราจะเข้าบ้านหลังนี้ก่อนนะครับ เข้าไปเก็บของ อย่าวิ่งชนประตูนะครับ ถ้าวิ่งชนประตูมันได้ยินนะครับ เข้ามาเก็บแบบเนียนๆนะครับ แล้วเราก็มาจัดการป้าคนนี้ครับ เราเห็นว่าป้าเหนื่อยแล้วนะครับ เราก็พาป้ามานอนนะครับ เรียบร้อยครับ เก็บของให้หมดครับ แล้วเราก็มาเก็บของในบ้านหลังนี้ครับ แล้วก็จัดการกับไอเทมให้เรียบร้อยนะครับ ผสมยาคราฟกระสุนให้เรียบร้อยครับผมตอนนี้อาวุธเรามีอยู่2อย่างนะครับ ปืนพกกับระเบิดแฟลช1ลูกนะครับ เอาเราจัดการตัวแรกก่อนครับ
やるしかないか。
ยิงให้มันล้มนะครับ แล้วก็วิ่งครับ ตรงนี้ไม่ต้องซ้ำนะครับ ไม่ต้องสนใจครับ วิ่งไปเลยครับ วิ่งมาที่ประตูนี้แล้วตัวเลื่อยตัวแรกจะออกมาครับ พอตัวเลื่อยตัวแรกออกมาเรายิงหัวมันครับ พอมันสตันปุ๊บเตะครับ แล้วก็เสียบครับตรงนี้เรียบร้อยครับ แล้ววิ่งออกมาจากตรงนั้นเลยนะครับ อย่าให้ชาวบ้านมาล้อมเราเด็ดขาดนะครับ รีโหลดกระสุนให้เรียบร้อยยิงจากระยะไกลครับ ยิงจากระยะไกลยิงเพื่อให้มันถอยนะครับ พอตัวเลื่อยมายิงหัวครับ เรียบร้อยครับ เข้าไปซ้ำครับ จังหวะนี้เรียบร้อยครับ ตายแล้วครับ1ตัว แล้ววิ่งออกมาจากตรงนั้นครับ ผมโดนต่อยไปทีนึงครับ ผมไม่เป็นไรครับ เราจะเพิ่งเข้าบ้านนะครับ ตรงนี้ วิ่งไปเข้าบ้านหลังข้างหน้าก่อนนะครับ ที่เราวิ่งมาเข้าบ้านหลังนี้ก่อนเพื่อที่จะมาเอาระเบิดนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเลื่อยตัวที่2เนี่ยมันอึดมากนะครับอึดกว่าตัวแรกอีกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องสนใจเก็บของอย่างอื่นแล้วนะครับ วิ่งออกมาเลยครับ วิ่งมาถ้าเจอตัวขวางอยู่วิ่งออกซ้ายมือเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเข้าบ้านหลังในตำนานกันนะครับ มาแล้วครับ เข้าบ้านหลังในตำนาน วิ่งไปเก็บกระสุนก่อนนะครับ ตรงนี้ ขึ้นชั้น2ครับ ตรงนี้มีป้าวิ่งลงมายังไงก็ไม่รู้นะครับ ตรงนี้ยังไม่ต้องเก็บปืนกับกระสุนนะครับ ปืนกับระเบิดนะครับเตะบันไดก่อนครับ แล้ววิ่งมาเก็บกระสุนตรงนี้ครับ กระสุนลูกซองนะครับ ถ้ามีตัวมาขวางอยู่ยิงแล้วก็เตะมันออกไปก่อนนะครับ ไม่ต้องซ้ำนะครับ เก็บระเบิดกับปืนครับ ไม่ต้องยิงใครทั้งนั้นนะครับ พุ่งออกทางหน้าต่างไปเลย ตรงนี้เราเตรียมอาวุธให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้บูแล้วนะครับ บูกับตัวเลื่อยนะครับ โอเค มาแล้วครับ มาแล้ว เตรียมลูกซอง แจกไปครับ มันล้มลบเตะซ้ำครับ ยิงต่อครับ ไม่ต้อง reload นะครับ ยิงต่อครับ ตรงนี้ผมซ้ำไม่ทันนะครับ โดนขว้างก่อน ยิงต่ออีกทีนึง ไม่ต้อง reload นะครับ ตรงนี้ เอาระเบิดแฟลชที่อยู่ในมือขว้างเลยครับ ขว้างเสร็จปุ๊บ เอามีดเสียบครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ตัวที่2ตายนะครับ แล้วตอนนี้จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือจุด safe zone ที่1นะครับ ถ้าชาวบ้านมากันเยอะๆ โดดลงเลยนะครับ แล้ววิ่งเป็นวงกลมครับผม วิ่งไปครับ เราจะไปหาจุด safe zone ที่2กันนะครับ นี่ครับ ออกขวามือครับ ตรงนี้จะไม่มีตัวอะไรมาดักเรานะครับ แล้วรอตรงนี้ครับ ไม่ต้องยิงนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ รอมันอยู่ พอมันเข้ามาเยอะๆแล้วโดดลงเลยครับ โดดลงจากตรงนี้นะครับ แล้วก็รอให้ชาวบ้านเข้ามาอีกเหมือนเดิมนะครับ โดดตามมาแล้วนะครับ โดดตามมาแล้วไม่ต้องยิงด้วยนะครับ วิ่งไปทางนี้ครับ ถ้าเจอตัวขวางอยู่เอาลูกซองยิงเลยนะครับ แต่อันนี้ผมคิดว่าจะวิ่งผ่านได้โดนจับซะก่อนนะครับ ไม่เป็นไร วิ่งต่อไปครับ วิ่งมาขึ้นบันไดที่อยู่ข้างหน้าครับ ขึ้นบันไดเสร็จหันมาเตะบันไดครับ แล้วก็วิ่งไปหาบันไดอีกอันหนึ่ง เตะครับ แล้ววิ่งเข้าหน้าต่างครับ เตะบันไดครับ ที่ต้องเตะบันไดนี่เพื่อที่จะให้ชาวบ้านเข้าถึงตัวเราช้าลงนะครับ แล้วกลับมาที่จุด safe zone ที่1ครับ ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ รอให้ชาวบ้านเข้ามาหาเรานะครับ ดูซิว่ามีตัวดักอยู่ข้างล่างหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้ามากันเยอะๆแล้ว ให้เราโดดลงเลยนะครับ มีตัวดักอยู่ข้างล่าง1ตัวนะครับ ตอนนี้มีมาตัวเดียวนะครับจากข้างบน แล้วมีป้า2ตัวด้วยนะครับโดดลงไปเลยนะครับ ผมโดนขวานไปทีนึงครับผมไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดว่าเราเจ็บนะครับเราต้องกินยาเลยนะครับ ไม่งั้นเราจะวิ่งช้านะครับ เสร็จแล้วก็วิ่งวิ่งต่อไปเรื่อยๆเป็นวงกลมแบบนี้ครับ หมดเวลาซะก่อนครับ ระฆังดังก่อนแล้วนะครับ ผ่านแล้วนะครับ ผ่านแบบ ไม่เปลืองกระสุนด้วยนะครับ
La campana.
รักกำปั้น
Hay que obedecer.
ไม่เปลืองกระสุนแถมฆ่าเลื่อยได้2ตัวนะครับ ได้เพชรมา2เม็ดนะครับ เราจะได้เอาเพชรไปขายนะครับเพื่อที่จะได้เอาเงินมาอัปเกรดอาวุธนะครับ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆ อยากจะลองทำวิธีเดียวกับผมนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าใครชอบบู๊ชอบแอคชั่นจะ ไปลุยกับชาวบ้านนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ผมขอแนะนำให้ประหยัดกระสุนไว้จะดีกว่านะครับ เราจะได้เอากระสุนไปผ่านด่านข้างหน้าต่อไปนะครับ บางทีเกมนี้ก็ออกแบบมาให้เราต้องหนีด้วยเหมือนกันนะครับ บางทีการสู้เราก็ไม่ได้เปรียบเสมอไปนะครับ การหนีอาจจะเป็นทางที่ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบนะครับ ก็สามารถ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของเรานะครับเพื่อที่เราจะได้ทำคลิปดีๆออกมา ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ